เสียงคำรามสะเทือนปฐพี ชาวบ้านต่างวิ่งหนีตาย เมื่อเห็นดำทมิฬหมาดำตัวใหญ่ที่สุดในแผ่นดินกำลังเผชิญหน้ากับมังกรเพลิงเกล็ดมรกตที่บินลงมาจากฟากฟ้า ดำทมิฬหมาจรจัดที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ มันดุร้ายและแข็งแกร่งเกินกว่าจะเป็นแค่หมาธรรมดา มันกระโจนเข้าใส่โดยไม่ลังเล เขี้ยวเล็บที่แหลมคมของมันปะทะกับเกล็ดที่แข็งแกร่งดุจพัดของมังกรสาว เปลวไฟร้อนระอุพ่นออกมา แต่มันกลับหลบหลีกได้อย่างน่าอัศจรรย์ การต่อสู้ดำเนินไปหลายชั่วยาม ฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วหุบเขา ไม่มีใครคิดว่าสุนัขตัวเดียวจะต้านทานพลังของมังกรได้นานขนาดนี้ แต่แล้วในขณะที่ทั้งคู่ต่างอ่อนแรง ดำทมิฬก็หยุดชะงัก มันมองลึกเข้าไปในดวงตาสีมรกตของมังกร มันไม่ได้เห็นความอาฆาตแค้น แต่กลับเห็นความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง และความกลัว ร่างมหึมานั้นไม่ได้ต้องการทำลายล้าง แต่กำลังมองหาสถานที่ สถานที่ที่ปลอดภัย ทันใดนั้นเอง ราชินีมังกรก็ทรุดตัวลงอย่างอ่อนแรง เผยให้เห็นไข่ใบยักษ์สีไข่มุกที่ส่องประกายเรืองรองอยู่ใต้ท้องของมัน นางไม่ใช่มังกรผู้บุกรุก แต่เป็นราชินีที่กำลังจะให้กำเนิดทายาทและกำลังหลบหนีจากภัยอันตรายบางอย่าง สัญชาตญาณนักสู้ของดำทมิฬแปลเปลี่ยนเป็นสัญชาตญาณผู้พิทักษ์ในทันที มันหันหลังให้นางมังกร แล้วแยกเขี้ยวคำรามใส่ความมืดรอดกาย เสียงของมันไม่ได้หมายจะสู้กับมังกรอีกต่อไป แต่การประกาศกร้าวว่า ใครก็ตามที่จะเข้ามาทำร้ายครอบครัวนี้ต้องข้ามศพมันไปก่อน คืนนั้น ใต้แสงจันทร์กระจ่างฟ้า หมาดำผู้โดดเดี่ยวกับราชินีมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้แลกแหวนแต่งงาน แต่ได้แลกเปลี่ยนพันธสัญญาแห่งการปกป้องซึ่งกันและกัน พวกเขากลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งหุบเขา เป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน และครอบครัวใหม่ที่ไม่เคยมีใครในโลกนี้คาดคิดมาก่อน